ตลอดฮะไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน
ส่วนนี้คือเสียงของนายผานนะคะคนขับรถกระบะบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นไม่เห็นจริงๆยอมรับว่าขอโทษอยากจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสัญญาว่าจะดูแลน้องอย่างถึงที่สุด
อืม
ความฝันของน้องคืออะไรรู้ไหมคะอยากเป็นดุริยางค์ทหาร
อ๋อ
ในอนาคตอยากจะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารด้วยซึ่งแม่เขาก็ดูอาการทางร่างกายของน้องนะคะอยากจะรักษาให้น้องหายเป็นปกติน้องจะได้ทำตามความฝันต่อไป
อืม
ครับพาไปดูพื้นที่พักอาศัยทำเลทองครับสุขุมวิทสามสิบเก้าเพราะว่าล่าสุดบริษัทศุภาลัยเปิดตัวศุภาลัยเอลิทสุขุมวิทสามสิบเก้าคอนโดมิเนียม high-rise luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทครับ บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนเปิดตัวศุภาลัยเอลิทสุขุมวิทสามสิบเก้าคอนโดมิเนียม high-rise luxury ทำเลทองของการอยู่อาศัยที่แวดล้อมด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์ชั้นนำทั้งห้างสรรพสินค้าระดับ high-end โรงพยาบาลสถาบันการศึกษาชื่อดังและพร้อมเชื่อมต่อระบบคมนาคมหลักของกรุงเทพได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีจุดเด่นของโครงการคือพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ในรูปแบบ สองถึงสาม ห้องนอนและ สองถึงสาม ห้องนอนแบบ duplex ขนาดตั้งแต่ ห้าสิบหกจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้า ตารางเมตรในราคาเฉลี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อตารางเมตรหนึ่งในราคาที่หาได้ยากในตลาดคอนโดระดับบนใจกลางสุขุมวิทเหนือระดับในทุกมิติกับพื้นที่ส่วนกลางสุด exclusive บนชั้น rooftop ที่ครบครันและพร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคนในครอบครัวครับ
ให้ความสำคัญกับความสะดวกในชีวิตประจำวันด้วยสัดส่วนที่จอดรถมากถึง หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะพร้อมรับประกันโครงสร้างอาคารนานถึง สิบ ปีและรับประกันส่วนควบห้องชุดพักอาศัยนาน สาม ปี
Supply ที่เกิดมาในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยห้องแบบ สาม ห้องนอนขึ้นไปถูกดูดซับไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็แผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราต้องมีการปรับตัวนะครับ มีการออกแบบเพื่อรองรับแผ่นดินไหวได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีความมั่นใจที่จะรับประกันโครงสร้างโครงการให้ถึง สิบ ปีมากกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียง ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีการประกันส่วนควบของอาคารให้ถึง สาม ปีเลยทีเดียว
สุขุมวิทสามสิบเก้าเป็นใจกลางสุขุมวิทเอลิทเนี่ยเราไม่อยากจะไปตั้งกับโครงการใหญ่ๆที่มันปีบีมเป็นพันๆยูนิตโครงการนี้มีแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองยูนิตแต่สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบเครื่องตรงกับความต้องการชีวิตไลฟ์สไตล์ของ
ศุภาลัยอีลีทสุขุมวิทสามสิบเก้าในราคา หกจุดสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับกำหนดเปิดตัว presale วันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้และสามารถชมห้องตัวอย่างได้แล้วหน้าสำนักงานขายโครงการอาคารศุภาลัยเพลสสุขุมวิทสามสิบเก้านะฮะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมถามว่าผู้ประกอบการท่านไหนที่กำลังปรับกิจการสร้างธุรกิจสีเขียวให้ทันสมัยวันนี้เนี่ยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวเพื่อนสนิท เอส เอ็ม อี เข้ามาบอกข่าวดีนะฮะ มีให้ทั้งส่วนลดสินค้าและบริการตัวช่วยทางการตลาดเครือข่ายธุรกิจและแหล่งเงินทุนกับโครงการ เอส เอ็ม อี Privilege ติดตามกับน้องพรีมณัฐนิชาในรายการ Green Together ได้เลยครับ
ผู้ประกอบการทุกคนคะ ตัวช่วยธุรกิจดีๆ ทั้งแหล่งเงินทุนสีเขียว การฝึกอบรมบุคลากร และแผนการตลาดสุดปัง สิทธิพิเศษดีๆ เหล่านี้เป็นของทุกคนนะคะ รายการ Green Together และสสว เพื่อนสนิท เอส เอ็ม อี ขนสิทธิพิเศษมาแบบจัดเต็มมอบให้กับธุรกิจสีเขียวภายใต้โครงการ เอส เอ็ม อี Privilege ค่ะ โครงการนี้มีเป้าหมายเพิ่มขีดความสามารถให้กับ เอส เอ็ม อี ในการปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำด้วยค่ะ หลักๆเลยก็จะครอบคลุม สาม มิติค่ะ คือ หนึ่ง ส่วนลดสินค้าและบริการ สอง ขยายช่องทางการตลาด และ สาม เชื่อมโยงแหล่งเงินทุน หนึ่งในจุดเด่นของโครงการนี้เลยก็คือการมีเครือข่ายที่เข้มแข็งค่ะ เพราะว่าสสว เขาจับมือกันกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และบริษัท วีกรีน เค ยู จำกัด ซึ่งล้วนเป็นหน่วยงานที่มีความรู้แน่น มีเครื่องมือหลากหลาย สามารถช่วยให้ เอส เอ็ม อี จัดการก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และยังไม่นับรวมหน่วยงานพันธมิตรทางภาครัฐและเอกชนที่สสวทำความร่วมมืออีกกว่า ห้าสิบ หน่วยงานนะคะ เครือข่ายที่กำลังเติบโตจะคอยมอบสิทธิพิเศษเพิ่มเติมให้กับผู้ประกอบการอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะสำหรับ เอส เอ็ม อี ท่านไหนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ เอส เอ็ม อี Privilege สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน เอส เอ็ม อี Connect ของสสว โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ มาเป็นเพื่อนสนิทกับสสว เอาไว้ รับรองว่ามีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมที่จะพัฒนาธุรกิจสีเขียวให้เติบโตอย่างแข็งแรงได้ค่ะ สนับสนุนโดย สสว สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
มาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างนะคะ ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น พี่สาวคนโตตัดสินใจขอความช่วยเหลือร้องมายังสื่อมวลชนค่ะว่า พ่อกับแม่แท้ๆติดยาเสพติดทำร้ายร่างกายน้องชายวัยเจ็ดขวบ และทำร้ายยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดด้วย มีหลักฐานเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ค่ะ
สนับสนุนโดย เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ ไมโล ประโยชน์เน้น อร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้ว ครบคุ้มไว การันตี ซื้อเลยที่ช้อปปี้ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่สองคุณผู้ชมคะวันนี้ว่ากันว่าไทยเนี่ยเดินหน้าขึ้นไปอีกหนึ่งก้าวในการบอกเล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากับประชาคมโลก
ครับ
ก็สืบเนื่องจากการที่เรานำคณะทูต ไอ โอ ที ลงพื้นที่ดูสถานการณ์ตามจุดต่างๆ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วก็เป็นวันสุดท้าย ปรากฏว่าไปเจอหลักฐานสำคัญมากมายระหว่างที่ลงพื้นที่ที่จุบตะโมก
อืม ขาพิการด้วย
เส้นผม
แต่ถนนมันใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
เออถนนมันกว้าง
กว่าจะเดินข้ามไปได้นะ
ค่ะ
อ่ะกับเหตุการณ์ที่เราเกริ่นกันไว้นะครับคุณผู้ชมในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีคุณแม่ท่านนี้เขียนจดหมายสั่งเสียเอาไว้ให้ลูกชายคนโตนะครับบอกว่าเครียดจากปัญหาที่งานหดหายเงินค่าใช้จ่ายครอบครัวก็ไม่มีหลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้จะหาทางออกยังไงเป็นห่วงก็ลูกชายอีกคนหนึ่งที่พิการไปด้วยสุดท้ายคุณแม่ตัดสินใจนะครับปิดห้องแล้วก็รมควันหวังจะจากไปเฉพาะตัวเองกับลูกชายที่พิการแล้วก็ให้ลูกชายคนโตที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยดูแลเรื่องอื่นๆต่อจากนี้แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นลูกชายเนี่ยเอะใจว่าทำไมแม่ไม่ตื่นมาทำกับข้าวเหมือนกับทุกวันก็เลยแจ้งพอพังประตูเข้าไปเจอภาพสุดสลดใจคือน้องชายนั้นสิ้นลมไปแล้วส่วนคุณแม่อาการโคม่าเป็นตายเท่ากันเลยครับ
เกลี่ยไว้มันก็จะเสียหายแกก็เลยหลบก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์สลดใจเกิดขึ้นครับ
ค่ะ อืม พาคุณผู้ชมดูเรื่องดีๆของคลื่นความถี่กันหน่อยค่ะ การประมูลคลื่นความถี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ มีคลื่นความถี่ สาม ย่าน ที่ได้รับการประมูลคลื่นความถี่ทั้ง สาม ย่าน มีคุณสมบัติแล้วก็มีประโยชน์กับประชาชนผู้ใช้บริการอย่างเราๆ อย่างไรกันบ้างมาติดตามกันค่ะ คลื่นแรกนะคะ คุณผู้ชมเป็นคลื่นความถี่ย่าน หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ผู้ประมูลได้เนี่ยมักใช้คู่กับคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่า สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การรับข้อมูลหรือว่าการดาวน์โหลดลิงก์ สามารถรองรับปริมาณข้อมูลขนาดใหญ่ได้ ช่วยให้การดูวิดีโอเล่นเกมประชุมออนไลน์ ไม่มีสะดุดเลยค่ะส่วนอีกสองคลื่นก็คือคลื่นความถี่ย่าน สองพันหนึ่งร้อย และย่าน สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ทั้งสองย่านนะคะ ความถี่สามารถนำมาใช้งาน สามจี สี่จี แล้วก็ ห้าจี เพื่อรองรับจำนวนผู้ใช้งานที่มีแนวโน้มจะมากขึ้นในอนาคต และต้องการใช้งานคลื่นความถี่เพิ่มมากขึ้น เพียงพอต่อความต้องการในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมไปถึงประชาชนทั่วไป สามารถใช้งานรับส่งข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นประชาชนที่ได้รับดังนั้นประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการใช้งานคลื่นความถี่ทั้งสามย่านที่ประมูลไปนี้นะคะ คือสามารถรับส่งข้อมูลที่มีปริมาณมากๆได้ ซึ่งปัจจุบันการใช้งานด้าน Data มีปริมาณสูงขึ้น เช่นการที่เราใช้ เอ ไอ เพื่อให้สามารถประมวลผลได้อย่างแม่นยำ จำเป็นต้องใช้ปริมาณข้อมูลเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องใช้ปริมาณการอัปโหลด ดาวน์โหลด สูงด้วย รวมถึงต้องใช้ความเร็วในการดาวน์โหลด การจัดสรรคลื่นความถี่ที่รองรับการใช้งาน สี่จี และ ห้าจี จึงมีประโยชน์ มากๆเลยนะคะไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ส่วนไหนก็ตามนอกจากนี้นะคะการใช้งานร่วมกันของทั้งสามย่านความถี่นี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรองรับการใช้งานที่มีการกระจุกตัวกันของประชาชนที่รวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมากๆยกตัวอย่างเช่นหัวเมืองใหญ่หรือว่าจังหวัดใหญ่ๆค่ะรวมไปถึงจังหวัดท่องเที่ยวที่มีคนเยอะๆหรือว่าเป็นเขตเทศบาลอันนี้รองรับได้ดีเลยนะคะซึ่งถ้านำคลื่นความถี่ย่านต่ำมาใช้งานแน่นอนว่าอาจจะทำให้การใช้งานนั้นไม่เพียงพอในขณะที่คลื่นความถี่ย่าน หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์สามารถรองรับการใช้งานในพื้นที่ห่างไกลได้ด้วยประชาชนสามารถเข้าถึงแล้วก็ได้รับบริการคลื่นความถี่ที่มีคุณภาพอย่างเท่าถึงแล้วก็เท่าเทียมกันค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่มุมไหนของประเทศไทยใช้อินเทอร์เน็ตใช้ข้อมูลส่งต่อดาวน์โหลดกันได้ทั่วถึงทุกพื้นที่อย่างเท่าเทียมนี่คือประโยชน์ของการประมูลคลื่นความถี่กันไปค่ะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาฟังบักบอยปากพล่อยกันหน่อยจำชื่อนี้ได้ไหมมันเป็นอินฟลูเขมรที่เคยออกมาบอกว่าอีเหม็นศพทหารไทย
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
ล่าสุดมันออกมาปากพล่อยบอกว่าทำงานอยู่กัมพูชาวันสองวันโอ้ยเป็นพันนะหาง่ายครับ
เหรอ
นี่ กูจะบอกอะไรให้นะ พันบาท พันบาทของมึงนะ เขาทำไม่ถึงสองวันนะ เออมึงรู้ไหมค่าแรงค่าแรงเขาวันละเท่าไหร่
ดื่มดีโดดื่มมิกุสู่จักรวาลฟู้ดสตาร์รีบสแกนใต้ฝาลุ้นทองมูลค่ารวม ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทรวยฉ่ำๆ happy ทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
This is the Emirates Premium Economy seat. Economy. Perhaps they need to call it something else.
สัมผัสสมรรถนะที่คุณต้องการอีกครั้ง ปลุกร่างทองของเครื่องยนต์ด้วยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นสูง การันตีด้วยมาตรฐานล่าสุดจาก พี ที ที Lubricants
ปลุกร่างทองของรถคุณด้วย พี ที ที Lubricants น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นสูง การันตีมาตรฐานล่าสุดระดับโลก ปกป้องอย่างพรีเมียมสำหรับรถทุกประเภท ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล และรถจักรยานยนต์ สี่ จังหวะ ด้วยน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม กระป๋องสีทองของ พี ที ที Lubricants ที่ผมท้าพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองของอัตราเร่ง และช่วยปกป้องเครื่องยนต์ มอบการขับขี่เต็มสมรรถนะทุกสถานการณ์ แถมยังช่วยทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ให้เหมือนใหม่ ยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถึง หมื่นห้าพัน กิโลเมตร และยังประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วย ปลุกร่างทองของรถคุณให้ไฉไลกว่าเดิม ด้วย พี ที ที Lubricants น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นสูงกันนะครับ
มองหาเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน งานเดียวที่ตอบโจทย์ได้ครบทุกความต้องการเฟอร์นิเจอร์แฟร์ อย่าพลาด สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ตั้งตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะลงตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
อ๋อ อืม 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 อืม
ชอบอะ มาม่าโอเครสทงคตสึ
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
ซื้อเนสกาแฟเบรนเน็ตบลูแลกค่าโทรค่าเน็ตรวม หนึ่ง ล้านรางวัลแลกได้ทุกแพ็คค่าโทรค่าเน็ต ยี่สิบ บาท กรอกรหัสในแพ็คผ่านไลน์เนสกาแฟ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งั้นเหมาหมด รออะไรพี่ ซื้อเลย
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
เปิดจองบูธแฟร์ใหญ่ประจำปี บาร์และสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่จัดเต็มครบทุกโซน บนพื้นที่ใหญ่สุดจองบูธด่วน บาร์และสวนแฟร์ Living Festival วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ใหม่กระต่ายบินโททรัล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรัลบรรเทาห้าอาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย
ผิวกระจ่างใสแค่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป ได้เวลาผลัดเซลล์ผิวเก่าแบบมีโปรแล้ว
ใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Exfoliant Peel ผสานสารทรงพลัง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านการทดสอบทางคลินิก จุดด่างดำดูจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Glycolic Bright Exfoliant Peel จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
ยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรค แอลกอฮอล์แอลซอฟตราเสือดาว ฉลากสีฟ้า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกหลอด แอล อี ดี บี วัน อยู่เคียงข้างคุณไปยาวๆ หอมอร่อยใครๆก็ชง มาดื่มกันกาแฟแคทเธอรีน หอมอร่อยทุกซอง Hilux Revo ดีลแรงๆ ประหยัดเหลือๆ หลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน สว่างนานไม่กลัวดับ
โอเค ขอบคุณค่ะ อันเนี้ยมันช่างจ้าซะเหลือเกินในห้อง ซึ่งถ้าเป็นแสงไฟจ้าๆเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
มันจะทำให้ห้องเราสว่างไสวนะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ใช่
แต่ถ้ากับคนบางคนอยากจะจ้าเหมือนกัน แต่ว่าหิวแสงค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือต้นไม้อยากสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ด้วยแสงตลอดเวลา หิวแสงอย่างบักบอย ปากพล่อยอีกแล้ว ออกมาบอกว่าอยู่กัมพูชา โอ๊ยพันหนึ่งอะเหรอ วันเดียวก็ทำงานได้แล้ว
กูจะบอกอะไรให้นะ พันบาท พันบาทของมึงนะ เขาทำไม่ถึงสองวันนะ อีกคนหนึ่งวันละแปดหมื่นหรือ